สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ที่รักต้นไม้ทุกๆคน วันนี้ยายนวยจะมา ทำอะไรล่ะ ยายนวยเห็นเขา ทำมะพร้าวอะ มะพร้าวกระถางหรือมะพร้าวแคระอะไรนะ แต่ยายนวยไม่มีหรอกกับมะพร้าวยายนวยมีต้นปาล์มต้นนี้ ปาล์มต้นนี้เขาคือปาล์มแชมเปญนะเพื่อนๆทุกคน ยายนวยก็ลองเอามาปลูกใส่กระถาง เพื่อให้เขามาเป็นไม้แคระ แล้วก็ยายนวยจะทำแบบว่าไงล่ะ ทำเหมือนโชว์ โคนต้นปาล์มต้นนี้ปาล์มต้นนี้ชื่อปาล์มแชมเปญนะพี่น้องทุกคน ปาล์มแชมเปญ ยายนวย ได้มา ต้นนี้รู้สึกว่าจะปีกว่าแล้วแหละยายนวยก็ลองเอามาปลูกลงกระถาง ยายนวยคิดของยายนวยเองว่า ยายนวยจะทำเป็นไม้ แคระในกระถางแล้วก็ ยายนวยก็จะโชว์เหมือนจะโชว์หัวเขานะ เนี่ยถ้าปาล์มแชมเปญน่ะ แชมเปญเนี่ยเขาจะเป็นถ้าเราปลูกลงดินน่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นโคนป่องใหญ่แต่ยายนวยได้มายายนวยก็ไม่ได้ลงดินนะยายนวยไม่ได้ลงดิน แล้วยายนวยก็ลงมาคิดดูว่าปลูกในกระถางเนี่ยมันน่าจะเป็นไม้ประดับได้อย่างนะ แต่ ยายนวยคิดว่าโคนเขาคงจะ ไม่ใหญ่เท่าเราปลูกกับดินหรอกนะ แต่ก็ลองดู ทำเป็นไม้ประดับในเป็นไม้ในกระถาง ลองดู ไม่แน่เขาก็อาจ จะสวยให้เราได้นะ ตามความคิดของยายนวยยายนวยก็ ทำเรื่อยๆ ตามที่ว่า มันน่าจะเป็นไม้ประดับได้อะ โชว์โคนว่างั้นเถอะ แต่ยายนวยคิดว่าเขาคงไม่ใหญ่หรอกเราก็เลี้ยงเป็นไม้แคะทำนองนั้นนะ ใส่กระถางแล้วเราก็ ตั้งโชว์ไว้หน้าบ้าน มันก็น่าจะสวย ได้นะ แต่มันไม่เหมือนลูกมะพร้าวอะ ยายนวยจะเริ่มลองหัดเลียนแบบเขาอันนั้นคือเขามีฝีมือของเขาอยู่แล้วที่เขาทำมะพร้าว ลูกมะพร้าวที่มันงอกนะเขาก็ทำเป็นมะพร้าวโชว์กะลาโชว์อะไร แล้วก็ทำให้ต้นมันแคะ อันนี้ยายนวยมีแชมเปญก็เลยลองดูนะ ทำเป็นมะพร้าวแคระหรือว่า อันนี้คือแชมเปญแคระ มันก็สวยสวยได้ทุกแบบเลยนะถ้าเราคิดว่าเราจะ ทำไม้ประดับหรือไม้กระถางอะไรนะ นี่ก็สมมุติว่าเขาคือต้นเขาคือมะพร้าวก็แล้วกัน เดี๋ยวจะหาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่มาถูฝนให้เขาลื่น ประมาณนั้นนะ คือเล่นโคนเขาอะโชว์โคน ตั้งไว้หน้าบ้านนะ ต่อไปเราหากระถางสวยๆใส่ไว้หน้าบ้าน ทำเป็นไม้ประดับได้ อีกแบบ ภูมิปัญญาบ้านๆหรือตามความสามารถของเราความสามารถยายหน่วยได้แค่นี้ คือ นี่กระถางนี่นานแล้ว แค่นี้ก็เป็นไม้ประดับได้ อีกอย่างแล้วเดี๋ยวยายหน่วยจะให้ดูทรงต้นนะ นี่ ต้นเขาประมาณนี้เลย ปาล์มแชมเปญ ปลูกโชว์โคน มันก็เป็นไม้ประดับได้อีกอย่างนะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสวยเดี๋ยวเราก็หาที่ตั้ง ไว้ตาม หน้าบ้านของเรานะ ยายหน่วยก็สมมุติว่าเป็นต้นมะพร้าวก็แล้วกัน แต่อันนี้มันไม่ใช่ต้นมะพร้าวมันคือปาล์มแชมเปญ ปาล์มแชมเปญเนี่ยถ้าปลูกลงดินนะเนี่ยตรงโคนเนี่ย จะเบ้อเร่อเลยต้นใหญ่แต่อันนี้ยายหน่วยมาดัดแปลง ปลูกลงกระถางเล็กๆเนี่ยเพื่อให้เขา แคระให้เขาไม่โตอ่ะ แล้วก็ตั้งไว้หน้าบ้าน มันก็น่าจะเป็นไม้ประดับได้ อีกอย่าง มี4ใบ เนี่ยต้นนี้ยายนวยได้มาจาก กลางดงนะมีเพื่อนที่ว่า เรารู้จักกันอ่ะเขาให้มา ตอนนั้นยังต้นเล็กๆอยู่เลย ยายนวยก็เลยไปเห็นเขาทำมะพร้าวแคระอะมะพร้าวลูกมะพร้าวแคระยายนวยก็ว่าของยายนวย มีปาล์มอยู่ต้นหนึ่งลองทำดู มันก็ทำได้นะจัดเป็นไม้ประดับได้ อย่างเขาก็ไม่โตเท่าไหร่หรอกเขาก็จะอยู่แค่นี้เพราะว่ารากเขาหากิน หาไกลไม่ได้ก็เขาอยู่ในกระถางเนี่ย เราก็ค่อยๆค่อยๆโชว์รากเขาด้วย แล้วโชว์โคนได้ประมาณนี้ ทำเป็นไม้ประดับ ไม้ประดับไม้สวยงาม ได้ทั้งนั้นแหละไม้ทุกชนิดทุกตัวนะถ้าเราคิดจะทำไม้แคระ เรามายกต้นเขา อยู่ในกระถางเล็กๆนะแต่เราก็ดูแลใส่ปุ๋ยหรือว่า รดน้ำเขาตามปกติอะ รากเขามีดินแค่นั้นรากเขาก็อยู่ได้แค่นั้น ก็ทำให้ต้นไม้เขาแคระและโตได้ประมาณนี้ เราก็จัดเป็นไม้ประดับ อยู่หน้าบ้านได้อีกหนึ่งต้นนะ เดี๋ยวยายนวยจะต้องหาทำเลหามุมก่อนว่า ยายนวยจะ ตั้งไว้มุมไหนของบ้านได้ ยายนวยต้องขอจบคลิปก่อนนะเดี๋ยวจะหามุมจัดต้นปาล์มแชมเปญต้นนี้แล้วจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมสวัสดีจ้า